มาดูแล้วสวัสดีน้องตอง ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ลงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะทุกคน มา stream ชั่วโมงครึ่ง ชักจะหิวข้าว โอ้โห แล้วมีคนยัดด้วยปัดโถเอ้ย แม่เจ้า ก็ตาย หลังเข้าเฉย เหลือ5 เมตรกระสุน ตีนี้หมดครับ เฮ้ย กระสุนเหลือ23 นัดเองอะ ไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนั้นไม่ได้ต้องเล่นฝั่งนี้ ฝั่งนั้นเขาดักอยู่ โอเค หาปืน auto เล่นก่อนนะทุกคน อะไรที่ไม่ใช่ auto นี่ทิ้งไปก่อน เล่น AW ให้ดูหน่อยคิมได้เลยครับเดี๋ยวถ้าเจอนะ บอกเลยว่าถ้าเจอ AW นี่ก็จะจับเล่นเลย กลัวโดนดักบันไดนะ เพราะบันไดดักง่ายง่าย อันนี้น่าจะมีแต่ลูกซองมั้งคนเนี่ยมีแต่ลูกซองอุ้ย เจอแล้วเจอตัวแล้ว โอ้โห ไปไหน อยู่นานแล้วเหรอเราอะ เพื่อนมีป่ะ <laughs> ยัด บอกเลยว่ายัด ยัดอย่างเดียว เฮ้ยไม่ได้นอนตรงนี้ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวระเบิดลง โอเคเราแอบตรงนี้ก่อน ปั๊มยานะ กดแชร์แล้วขอบคุณคุณพลอยเลิฟนะครับ M4 ลูกซองต้องมาเลยครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวลูกซองยิงไม่โดนก็คือแบบแห้งอะเราอะ ยิงไม่โดนนี่คือเราพลาดนะ ฝั่งนู้นต้องมีอีกแน่ๆตึกแดงประตูเปิด เขาดักตึกแดงหรือเปล่าเนี่ยอยากวิ่งออกซ้ายจัง ล็อกออกซ้ายดีกว่าทุกคน ออกซ้ายออกซ้ายเฮ้ย นึกว่าคน หน้ามีโอ้โห ไปฝั่งนู้นละ เจ็บ น่าจะอยู่ห้องนี้แหละ เฮ้ยหมดตี้เลย2คน แล้วก็ยังมีอีกนะครับ เอ้าคนละตี้กัน โอ้ยถอยถอยถอย อันนี้คนสุดท้ายของตี้นี้เหรอ คนละตี้กันเฉยเลย สวัสดีฮะสวัสดีพี่ไก่นะครับ สวัสดีนะ M4 ออกลงแล้วทุกคน มีคนอยู่ข้างใน ตรงเนี้ย คาสิโน ใจเย็นครับ อุ้ย บอทหรือว่าคนนะ เหมือนจะบอทนะ กลัวลืมปรับสโคป บนโนนนิ่งเลย โดนยิงแล้วนิ่งเลย น่าจะบอทนะ ตอนนี้คือยังไม่กล้าออกไปไหนนะ เหมือนแบบเขาจะดักอยู่อะ เพิ่งดูครั้งแรกครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณความหวังด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะ ตาย ตายเหอะ บอทแน่ๆ ไม่มีใครมาดึง เฮ้ย นี่ไงทุกคน เห็นปะ คาสิโนมีคนจริงใส่เสื้อขาว อย่าบอกนะว่าฝั่งนั้นรอด นี่ ชิดขวามาแล้ว ตายแล้ว เลโซลงจังเลยอะ โอ้ แกล้งขับรถหนีดิว แล้วก็อ้อมไป ฝั่งนู้น เขามาแล้ว มาเด มีแม็กดำแน่เลยอะ สายมือมีแฟร์ บ้า ชิบหายแล้ว โอ้โหเยอะจัด <laughs> นี่ไงมีคนลงด้วยหนึ่งตี จะสู้เขาได้ป่ะเนี่ย ชุดสีสันจัดเต็มใช่ แต่ว่าสู้เราไม่ได้เอ้ยเขางัดว่ะทุกคน ที่เดียวกันเลย เฮ้ย ลูกซองมันแรงเพื่อน ลูกซองมันแรง นี่ไงหมดตี้ ชินกับเสียงหูฟังแล้วเนี่ยทุกคน หูฟังเซเว่นนะ แตกไปเบยแตกไปเบย ความหมายมันคือแบบนั้นเลย นี่ไง ยึกยึกยักยัก จะไปไม่ไป จะถอยไม่ถอย แปลว่าเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น ชั้น3ชึบเฮ้ยโดนแล้วน่ะ ไม่โดน ทำเป็นเล่นไป จะดันเลยดีไหม ดันก็กลัวข้างบนยิง ตาเอ๋ อุ้ยอุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง สะดุ้งเลย โดนลูกซองถึงกับสะดุ้งเลย คนยิงก็สะดุ้งนะ ครบร้อยยังปวดนิ้ว โอ้เรียบร้อยทะลุ100แล้ว ชั้นนี้อะ ขึ้นไปไม่ได้ถ้าเขาไม่ลงมา เจอคนเจอคน เฮ้ย แตก โอ้ย โอ้ย หัวลั่น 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 เขาโดนใครยิงอะ <laughs> หัวลั่น ซ้ายมืออยู่ไหนมองไม่เห็นตัว เฮ้ย ใครเนาะ เอาดี อ๋อเห็นแล้ว ปั๊มยาอยู่ด้วย วิ่งนี้เสร็จนะ บอกเลย โอ้เต็มที่เลยแฮะ กล้าไปก็มา เฮ้ยหมดตี้เลย บอกแล้วว่ากล้าไปก็มา ตรงนี้อยู่ไหม อยู่นี่ ไปก่อนดีกว่า คนหลังตายเหลือข้างหน้า เอา คุณวิ่งผมก็วิ่งดีครับ <laughs> เราอยู่ใกล้วงมากกว่ามั้ง เขาวิ่งเราวิ่ง เขาวิ่งเราวิ่ง โอ้โหมุมเจ็บด้วยประเด็นอะ อุ้ยเข้าหัวน็อกนะน่ะ นึกว่าจะโดนอีกสักเม็ดโอ้ย โอ้โห ดักหน้าวง เรียบร้อยเลย โอเคครับทุกคน